2ในช่วงที่2ขุนศึกวอเหมทานนท์กับเพชรอุบลส.ก้องเกียรตินะครับพิกัดน้ำหนักกันที่111ปอนด์ รูปร่างช่วงชกขุนศึกดูจะได้สูงได้ลอยกว่านะครับแต่เพชรอุบลนั้นประเภทรุนแรงนะครับเขาบอกหมัดศอกอันตรายก็จับตาดูกันนะครับมวยคู่นี้
แม่ไอเราก็นึกว่าจะจับตาดูดีๆครับแต่ว่าจับตาดูกันก่อนครับยกแรก ไม่รีบไม่ร้อนครับ บนเวทีนั้นทางเดียวกันครับขวากับขวาแต่ว่าทางไปบ้านนี่คนละทางนะ คนหนึ่งนี่ใต้สุดครับนาราธิวาสส่วนอีกคนหนึ่งนี่ไปอีสานครับ ขยับใกล้ๆขยับกันไปครับทักทายพับนอกไปครับ
บอกว่าของดีสองภาคนะครับขุนศึกก็ดาวรุ่งจากแดนใต้นะครับนาราธิวาส เพชรอุบลนั้นก็ มาจากภาคอีสานนะครับก็บอกว่าอาวุธแรงแต่รูปร่างดูเสียเปรียบนะครับช่วงชกดีเหลือเกินนะครับขุนศึกพิกัดน้ำหนักกันที่111ปอนด์เดินขยับเข้าหาตั้งแต่ยกแรกเลยด้วยครับ
ดูครับสัญญาณดีครับสัญญาณเดือดเห็นแล้วครับ ทักทายขยับเข้าไปก่อนครับทางด้านของเพชรอุบลครับ ขณะที่ขุนศึกเองก็ไม่ได้ขยับถอยไปไหนครับพยายามจะสืบเข้าไปเหมือนกันครับดูครับ โยกขยับมาทางจังหวะไม่ได้ก็ไม่ออกครับกรรมการต้องสับครับขยับแล้วต้องออกเพราะคนดูเกรงขยับไม่ออกยึกยักยึกยักเกรงครับอ้าวไปครับเตะขวาพับนอกเจาะยางไว้ก่อนเสียงดังฟังชัดครับลุงลี
ค่อยๆขยับไปเรื่อยนะครับ เพราะว่ารูปร่างสูงยาวนะครับดูขยับยังไม่ออก เพชรอุบลก็ยังไม่รีบร้อนนะครับมีบังมีโต้บ้างเหมือนกัน นี่แหละครับแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้ ดูว่าน่าจะสู้กันสนุกแน่ๆแล้วครับมวยคู่นี้
นี่ครับเกลือจิ้มเกลือครับเจาะยางมาเจาะยางกลับครับ จะได้แสบจะได้คันพอๆกันครับแม่มีหมัดเข้ามาแจมใน ช่วงนาทีสุดท้ายของยกแรกครับน่าตื่นเต้นแล้วครับบังลีตรงนี้
รูปร่างยาวกว่าด้วยนะครับแล้วก็ขวายาวๆนี่ทิ่มตรงๆแต่มันยังไม่เข้าจุดโฟกัสนะครับแต่ยังคงเดินขยับเข้าไปต่อเพชรอุบลดูว่าจะเก๋าเกมใช้ได้นะครับเพชรอุบลนี่คอยดึงคอยบังคอยโต้ เล็กกว่าก็จริงสั้นกว่าก็จริงนะครับ เดี๋ยวมาดูตั้งแต่ยกหน้าเป็นต้นไปเชื่อว่าทั้งคู่น่าจะเปิดเกมกันเต็มตัวแล้วแหละครับมวยคู่นี้ขวา สวยเอาขยับไปเรื่อย ดูชั้นดูเชิงกันเป็นส่วนใหญ่ก่อนแล้วครับยกแรก
ยังไม่เร่งยังไม่เน้นครับยังไม่ได้ลุยกันเท่าไหร่ครับ ชิมลางไปก่อนครับทดลองอาวุธก่อนเอาเตะแรงไหมกระดูกแข็งเปล่ากล้ามเนื้อเป็นยังไงครับเหลืออีกไม่ถึง10วินาทีแล้วครับยกแรกกรรมการที่พยายามจะเร่งเกมครับสับมือบอกให้ชกชกชกครับทีบยอดอกไปทีครับทางด้านของขุนศึก หมดยกที่1ครับเดี๋ยวยกหน้ายก2
ของขุนศึกวอเหมทานนท์กับเพชรอุบลส.ก้องเกียรติ พิกัดน้ำหนัก111 ปอนด์รูปร่างสูงยาวดีเหลือเกินนะครับขุนศึกเดินขยับอีกแล้วนะครับตามสไตล์เลยนะครับชวนทะเลาะ มีแข้งนะครับออกได้สวยๆนะครับแข้งขวาเพชรอุบลก็พยายามจะโต้เหมือนกันเขาบอกว่าเป็นมวยที่หมัดแรงศอกอันตรายแต่ว่ายังไม่ออกอาวุธเท่าไหร่นะครับเพชรอุบล
แม่ ดูตรงนี้ครับสิ่งที่น่ากังวลอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ รูปร่างของขุนศึกนี่แหละ ผมมองว่าปะทะไปแล้วเสียดสีไปแล้วนี่เดี๋ยวมีความแตกต่างให้ได้ดูกันแน่บางทีดูครับพยายามจะชวนทะเลาะกันไป เรื่อยๆครับทางด้านของขุนศึกแต่ว่าเพชรอุบลเองดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ในเกมแล้วก็แผนของเขาแหละครับไม่รีบไม่เร่งครับเพราะว่ารู้ดีว่าเล็กกว่าครับค่อยๆเก็บค่อยๆต่อแต่ว่ามาถึงตรงนี้ครับสัญญาณขุนศึกนี่ไม่รอแล้วโอ้ยนี่แหละครับเตะซ้าย เตะยังไงมึงเลยกรรมการนับแล้วเดี๋ยวต้องดูภาพช้าแล้วครับไม่ขึ้นแน่ครับทรงนี้เดี๋ยวดู โอ้ยโดนอะไรไม่รู้แต่กูชนะแล้วขุนศึกนี่แหละครับของดีแดนใต้ครับ แชมป์4เส้นจากภาคใต้ครับขุนศึก
โอ้โหยังไม่ทันจะเร่งเลยนะครับเพชรอุบล เรียบร้อยไปแล้วครับ
นี่ครับพลังอาจีหรือเปล่าบางทีเพราะว่านาที่ว่านี่อาจีไทยสนับสนุนนะ
โอ้ยโดนสายลำตัวนะครับเตะเข้าไปแล้วก็มันจี๊ดแล้วครับแล้วก็ค่อยๆม้วนลงไปเลยครับ
จึกเข้าไปประมาณ2 วิมันจะหน่วงหน่อยมันจะหน่วงหน่อย
เข้าซี่โครงอ่อนแล้วครับ โอ้คู่สองจบ